สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันนะครับ วันนี้เป็นเป็ดที่จากที่ไหว้ตรุษจีนนะครับ เพื่อนๆมีเป็ดที่ไหว้แล้วยังไม่ได้ทานนะครับ แช่ตู้เย็นเอาไว้ก็เอามาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดได้นะครับ บางทีไหว้ตรุษจีนของกินเยอะก็กินไม่หมดกินไม่ทันนะครับ เราก็แช่ช่องฟรีซเอาไว้แล้วก็ค่อยออกมาทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดได้นะครับ วันนี้เป็ดเราจะเป็นเป็ดพะโล้สำเร็จรูปนะครับ เป็ดเครื่องเทศนะครับของเราก็จะมีกระเทียมนะครับ มีข่ากับมีรากผักชีนะครับ ประมาณ 2-3 ราก กระเทียมประมาณ 10 กีบนะครับ ข่าก็ประมาณ 6-7 ชิ้นนะครับ แล้วก็ใบเตยนะครับ อบเชยนะครับโป๊ยกั๊กก็พริกไทยเม็ดนะครับ พวกนี้จะเป็นเครื่องเทศในการดับคาวนะครับ เพิ่มความหอมให้กับ น้ำซุปของเรานะครับ ส่วนเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงน้ำซุปตัวที่จะเพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปของเรานะครับ ก็คือหัวไชเท้านะครับซีอิ๊วดำหวานนะครับ3ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว3ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันหอย3ช้อนโต๊ะ ก็มีเกลือ1ช้อนโต๊ะนะครับผงชูรส1ช้อนชา ถ้าใครไม่ทานผงชูรสก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ น้ำตาลปี๊บประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ เราค่อยๆเติมนะครับ อาจจะใส่สักช้อน2ช้อนก่อน ถ้าเกิดว่ายังไม่ถูกใจเราก็เติมทีหลังได้นะครับ กระเทียมดองแล้วก็น้ำกระเทียมดองนะครับ ประมาณ3ช้อนโต๊ะ เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้ เครื่องเทศก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่ม ต้มน้ำซุปกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราจะมาเตรียม ในส่วนของเครื่องเทศก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เครื่องเทศทุกอย่างนะครับ ใส่ลงไปในถุงเครื่องเทศนะครับ เพื่อที่จะสะดวกในการตักน้ำซุปนะครับ กระเทียมข่านะครับ รากผักชีอบเชยนะครับ อบเชยประมาณ2ท่อน3ท่อนได้นะครับโป๊ยกั๊กนะครับโป๊ยกั๊กก็ประมาณ 6-7 ดอกนะครับ ครับใบเตยครับ ก็พริกไทยเม็ดนะครับ กระเทียมดองเราจะใส่เข้าไปในถุงเครื่องเทศเลยนะครับ ส่วนน้ำเราจะไปเติมลงในน้ำซุปนะครับ ครับเสร็จแล้วตรงนี้ มัดปากถุงเลย ถุงเครื่องเทศผมซักแล้วนะครับ แต่ว่ามันผ่านประสบการณ์มาหลายหม้อแล้วนะครับ ก็เลยสีเข้มนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าสะอาดนะครับ ก็มัดดีๆนะครับ เดี๋ยวเราเอาถุงเครื่องเทศลงในหม้อก่อนเลยนะครับ ครับเมื่อน้ำเราร้อนแล้วนะครับ เราก็ใส่ถุงเครื่องเทศเราลงไปเลยนะครับเดี๋ยวตามด้วยเป็ดเลยนะครับเป็ดพะโล้ของเราลงไปนะครับ ตับนะครับ กึ๋นนะครับ ตับกึ๋นนี่เขาสุกอยู่แล้วนะครับ เราก็จะต้มไม่นานนะครับใช้เท้าครับ วันนี้ผมใช้น้ำ6 ลิตรนะครับ น้ำซุปวันนี้เราใช้น้ำ6 ลิตรนะครับ เกลือนะครับซีอิ๊วดำหวานครับ ซอสหอยนางรมนะครับ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำกระเทียมดองนะครับ น้ำตาลปี๊บครับ ก็ชูรสนะครับ ถ้าใครไม่มีหม้อก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้นะครับ หรือไม่มีหม้อใหญ่ๆนะครับ เป็ดก็สามารถสับเป็นชิ้นๆนะครับ ลงไปต้มได้นะครับ เราจะต้มน้ำซุปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ จนกว่าเป็ดจะเปื่อยดีนะครับ ขึ้นอยู่กับเป็ดไหว้ของเพื่อนๆว่าเขาต้มความเปื่อยหรือยังนะครับ เราก็ลองสับดูได้นะครับ ถ้าเนื้อเขาเปื่อยนิ่มดีแล้วก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันอีกที
เมื่อเราต้มน้ำซุปของเราจนได้ที่แล้วนะครับ ให้สังเกตจาก หัวไชเท้าจะมีความใสแล้วนะครับ และเราชิมรสชาติ ถูกใจแล้วนะครับ เราก็จะมาสับเป็ดกันนะครับ เพื่อสะดวกในการทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผมก็จะสับเป็ดเอาไว้ทั้งหมดเลยนะครับ สับเป็นชิ้นๆให้พอดีคำนะครับ ให้พร้อมสำหรับการเสิร์ฟนะครับ สำหรับการเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวเป็ดของเรานะครับ เราก็จะใช้ผักสลัดรองที่ก้นถ้วยนะครับ ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวลงไป แล้วก็ใส่เนื้อเป็ด ตามชอบเลยนะครับ ใส่กระเทียมเจียว ใส่ถั่วคั่วนะครับ เติมตั้งฉ่ายนิดหน่อยนะครับ ใส่ขึ้นฉ่ายซอยนะครับ เติมกากหมูนิดหน่อยนะครับ พริกไทยป่นนะครับ แล้วก็เติมน้ำซุปได้เลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ น่าทานไหมครับ น่าอร่อยมากเลยนะครับ ลองทำกันดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ